ไฮสายมูวันนี้ฟอนพาทุกคนมามูไกลถึงอยุธยา ที่วัดหน้าพระเมรุ วัดเก่าแก่คู่กรุงศรีที่รอดพ้นจากการถูกเผาทำลาย จุดแรกที่ต้องมากราบเลยคือ พระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถพระประธานทรงเครื่องที่ใหญ่และงดงามที่สุดในประเทศไทย ขอพรเรื่องความสำเร็จชัยชนะเหนืออุปสรรค จากนั้นก็มาตีระฆังตีฆ้องเพื่อเสริมดวง เดินออกจากอุโบสถอย่าลืมมองขึ้นไปที่ประตูเพื่อรับพลังมหาจักรพรรดิด้วยนะ ต่อด้วยการไหว้กลางแจ้งเพื่อขอขมากรรม ใครที่รู้สึกว่าติดขัดในชีวิต สามารถไหว้เพื่อถอนคำสาบานสารกล่าวที่เคยให้ไว้ในอดีตชาติ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ นี่เจอมากับตัวเพิ่งไปไหว้ตอนบ่ายกลับเย็นมาได้ข่าวดีเลย พูดแล้วก็ขนลุกไปต่อกันที่วิหารน้อยเพื่อกราบพระคันธรราช เป็นพระพุทธรูปศิลาองค์นี้เก่าแก่มากถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปี ใครอยากขอพรให้สมปรารถนาต้องมานะ เดินชมความงามภายในวัดและทำบุญอื่นๆ มีให้เลือกอีกมากมาย มาทำบุญถวายสังฆทานและสามารถกราบขอพรหลวงพ่อขาว เพื่อความรุ่งเรืองในชีวิต และต่อกันที่ปิดทองพระพุทธรูป และสามารถนั่งสมาธิสงบจิตใจใต้ร่มเงาร่มโพของวัด สุดท้ายอย่าลืมมาชมความอัศจรรย์ของเศียรพระพุทธรูปในรากโพที่เจดีย์ลายโบราณ เป็นอีกหนึ่งจุด unseen ของที่นี่เลย มูจบแล้วได้พลังบุญพลังบวกกลับไปเต็มเปี่ยมใครมาอยุธยาต้องแวะมานะ